สวัสดีค่ะแฟนรายการส่องทะลุฟ้าทุกท่านค่ะวันนี้พบกับพลอยนะคะจะพาทุกท่านไปทำนายดวงชะตาผ่าน Oracle Card ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีต่างๆในเดือนสิงหาคมนี้ทิศทางด้านการงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ Oracle ทำนายกันค่ะ มาดูที่ชาวราศีมีนกันบ้างค่ะว่าในเดือนสิงหาคมนี้การงานการเงินความรักของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรค่ะเริ่มต้นกันที่การงานนะคะ การงานของชาวราศีมีนนะคะในเดือนสิงหาคมนี้จะออกมาในทิศทางใดนะคะ ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีปากมีเสียงกับใครนะคะอยู่กับงานของตัวเองทำไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะเจ้านายลูกน้องหรือคนค้าคนขายต่างๆนะคะประสบความสำเร็จด้วยดีคุณยังสามารถยืนอยู่ในจุด ที่ดีและมีโอกาสมีแนวโน้มได้ริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนี่คือชาวราศีมีนนะคะอาจจะเจอโปรเจกต์ใหม่เจอสินค้าใหม่เจอหนทางใหม่ๆนะคะที่จะเข้ามาในตอนนี้เป็นช่วงที่ควรฉกฉวยเลยสำหรับชาวราศีมีนก็ว่าได้ค่ะ ค่อนข้างดีในเรื่องของการงานกันเลยทีเดียวนะคะทิศทางของ ที่ไพ่ Oracle บอกนะคะว่าคุณจะประสบความสำเร็จและคุณจะได้หนทางใหม่ๆกลับมานะคะไพ่แนะนำว่าดีเกินไปก็จะน่าหมั่นไส้นะคะระวังมือที่มองไม่เห็นนิดนึงระวังคนที่จะซุ่มดักทำร้ายโจมตีคุณเขาอาจจะไม่ได้มาตรงๆเขาอาจจะไม่ได้มาตรงหน้าแต่เขาอาจจะมาในรูปแบบที่คุณมองไม่เห็นเข้ามาแทรกแซงในผลประโยชน์ของคุณเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเตรียมตัวไว้ให้ดีๆแต่ว่าในเรื่องของเจ้านายในเรื่องของผู้อุปถัมภ์ในเรื่องของหุ้นส่วน ดีขอบอกเลยว่าดีและเขาจะหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นความสำเร็จหยิบยื่นอะไรใหม่ๆเงินทองการงานให้คุณเขาจะหยิบยื่นให้คุณทุกอย่างคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนและทำออกมาได้ดีด้วยเป็นช่วงที่กอบโกยของชาวราศีมีนเลยก็ว่าได้ค่ะแต่เพียงอย่างที่บอกนะคะว่า เด่นเกินจะเป็นภัยนะคะแค่นั้นเลยเด่นเกินจะเป็นภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปสร้างศัตรูกับใครบางทีเราอาจจะไม่ได้สร้างหรอกแต่เขาอาจจะมาหมั่นไส้เราเองเหม็นหน้าเราเองนะคะเพราะฉะนั้นระวังให้ดีใครที่ดูท่าจะมีปัญหากับเราให้ระวังเขาไว้ให้ดีๆเท่านั้นเองค่ะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ มาดูในเรื่องการเงินกันบ้างค่ะสำหรับชาวราศีมีนในเดือนสิงหาคมนี้ว่าการเงินจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ที่ผ่านมาการเงินของชาวราศีมีนค่อนข้างวุ่นวายพอสมควรเลยนะคะเป็นเรื่องที่ ฉันไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่าย มีคนสร้างหนี้มาให้คุณไปจ่าย เกิดการติดขัดขัดสนในเรื่องของเงินของฉันฉันไม่ได้ใช้นะคะนี่คือชาวราศีมีนที่ต้องประสบพบเจอในช่วงที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นสถานการณ์เงินตอนนี้ของเดือนสิงหาคมคุณมีโอกาสได้ลาภลอยแต่ว่าทุกอย่างก็ยังตึงมืออยู่ยังคงวุ่นวายยังคงคลุมเครือไม่ชัดเจนอยู่นะคะชาวราศีมีนต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินให้ดีๆวางแผนให้ดีๆนะคะอย่างที่บอกเลยคือวุ่นวายมากๆกับคนหยิบยืมใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงจะมาแน่นอนนะคะชาวราศีมีนมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ๆอย่างที่บอกการเงินในส่วนของตรงนี้อาจจะได้ทรัพย์สินใหม่ได้รถได้บ้านหรือได้ธุรกิจได้หุ้นใหม่นะคะเพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีมีนค่อนข้างที่จะดีแต่ยังต้องรัดกุมเพราะว่าลาภลอยเนี่ยมาแป๊บๆอาจจะไปเลยก็ได้นะคะชาวราศีมีน ห้ามประมาทเด็ดขาดค่ะไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะถ้าประมาทคือวอดวายเลยในเรื่องของการเงินนะคะมันเป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะเป็น คุณมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง นะคุณมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งคุณตั้งใจจะไปใช้จ่ายตรงนี้ดันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเข้ามาถึงตัวคุณดันมีเหตุการณ์วุ่นวายตามมาไม่ว่าจะเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของผู้คนเรื่องของครอบครัวเรื่องของคนใกล้ตัวใกล้ชิด มันจะต้องให้คุณจ่ายให้ได้ แล้วคุณก็ไม่สามารถทำอะไรได้คุณก็ยังต้องคงต้องจ่ายกลายเป็นเตี้ยอุ้มค่อมไปเลยนะคะปฏิเสธก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะคะอดใจรอนิดนึงชาวราศีมีนเดี๋ยวจะได้เงินมาและคุณจะได้เป็นทรัพย์สินเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยคุณอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกันเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีมีนอดทนเรื่องการเงินนิดนึงการงานคุณมาดีละการงานคุณมาดีแล้วแต่คุณอาจจะต้องรอให้ผลประโยชน์มันงอกเงยก่อนนะคะคุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่มาแล้วมาสร้างตัวนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีน เรามาดูกันเรื่องความรักของชาวราศีมีนในเดือนสิงหาคมนี้ดีกว่าค่ะว่าจะหวานเจี๊ยบหยดย้อยกันขนาดไหนนะคะเริ่มต้นที่คนโสดเนาะ คนโสดยังคงยึดติดกับตัวเองยังคงยึดติดกับตัวเองไม่ไปไหนไม่ move on นะคะคิดถึงแต่อดีตเก่าๆคนรักเก่าความสัมพันธ์อันดีที่เคยมีมาถึงแม้ตอนนี้จะไม่มีแล้วก็ยังคงยึดติดอยู่ก้าวไม่ได้ไปไม่พ้นนะคะอย่างที่บอกชาวราศีมีนถ้าอยากจะก้าวหลุดพ้นออกจากตรงนี้คุณต้องออกจาก safe zone เดิมๆนะคะพยายามมองหาคนใหม่พยายามศึกษาผู้คนหรือไม่ต้องพยายามก็ได้นะคะแต่เปิดใจนิดนึงนะคะอย่าจมอยู่กับอดีตค่ะถ้าเท้าข้างนึงคุณจมอยู่กับอดีตอีกข้างนึงคุณก็จะก้าวไปไหนไม่ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่แนะนำคนโสดสำหรับชาวราศีมีนกันก่อน ก็ยังมีโอกาสที่จะได้พบเจอผู้คนมากมายสำหรับชาวราศีมีนแต่พบเจอไปก็เท่านั้นเพราะว่าคุณก็ยังยึดติดอยู่กับตัวเองนะคะไม่ move on สักทีนะคะโสดเป็นปีก็จากจะโสดปีที่2ที่3ต่อไปเรื่อยๆเนาะสำหรับชาวราศีมีนเดี๋ยวเรามาดูที่คนมีคู่กันบ้างค่ะ ครับ คนมีคู่สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ขอบอกเลยว่าทิฐิเยอะมากทิฐิเยอะมากและเอาตัวเองเป็นใหญ่สุดท้ายอาจจะต้องอยู่คนเดียวนะคะระหองระแหงนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังดีๆอย่ามีทิฐิเยอะเวลามีปากเสียงอะไรยอมได้ขอให้คุณยอมปล่อยได้ขอให้คุณปล่อย บางครั้งคุณทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักของคุณคุณอาจจะขุดเรื่องราว10 ปี 20 ปีของเขาขึ้นมาพูดเขาจะเอือมระอาคุณได้มันมีโอกาสที่ทำให้คุณเนี่ย ความรักหย่อนยานจนถึงขนาดเลิกกันไปได้เลยทีเดียวนะคะมาดูว่าไพ่แนะนำอะไรสำหรับคนมีคู่ชาวราศีมีน อย่าเชื่อใจคนอื่นมากมันจะมีคนเข้ามาเป่าหูคุณเอ้ยคนที่เธอคบอยู่นะมันไม่ดีหรอกคนนั้นดีกว่าคนนู้นดีกว่าอย่าหูเบาเชื่อคนง่ายยิ่งคุณเป็นคนที่มีทิฐิแรงกล้าอยู่แล้วเนี่ยคุณพร้อมที่จะเชื่อคนอื่นมากกว่าคนรักของตัวคุณเอง ไม่รู้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้แต่ไพ่ออกมาในรูปแบบนี้มันส่งผลให้คุณอาจจะต้องอยู่คนเดียวในภายภาคหน้านะคะเพราะฉะนั้นตั้งสตินิดนึงใจเย็นๆเอาใจเขามาใส่ใจเราให้ดีสำหรับชาวราศีมีนและความรักของคุณถึงจะไปรอดนะคะ สำหรับภาพรวมของชาวราศีมีนเรื่องการงานขอบอกเลยว่าโดดเด่นมากโดดเด่นมากๆแต่เรื่องการเงินระวังเงินฉุกเฉินเงินฉุกเฉินที่คุณจะเสียไปโดยใช่เหตุเสียไปโดยไม่ได้อะไรกลับมาเรื่องการเงินของชาวราศีมีนแค่ระวังตรงนี้ส่วนเรื่องความรัก อย่าจมกับตัวเองมากไปอย่ายึดติดกับตัวเองมากไปเดี๋ยวจะได้อยู่คนเดียวนะคะคนโสดก็ move on สักทีเนาะสำหรับคนมีคู่ก็ยังคงทิฐิอยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักของชาวราศีมีนอยากให้อดทนอดกลั้นให้มากๆค่ะ